เฉอเหนียนต้าจีสวัสดีปีงูทุกคน เดี๋ยววันนี้เราต้องไปซื้อเสื้อสีแดงเพื่อที่จะไปทำงานนะทุกคน เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันตรุษจีนเว้ย เราต้องใส่เสื้อสีแดง ในที่ทำงาน ตอนนี้เราก็มีงานทำอีกงานก็คืองานหน้าบ้านนะทุกคน เราก็ต้องแบบว่าใส่เสื้อตามเทศกาลด้วยนะ ตอนนี้ก็อยู่ในช็อป Uniqlo นะ ก็ไปเจอเสื้อสีเขียวตัวนี้เป็น oversize แล้วกูก็ชอบจังเลยนะเสื้อสีเขียวตอนเนี้ยก็คือแบบว่ามันจะทำให้หน้าหมองลงนิดนึง แต่ว่าเท่อะอยากใส่ก็เลย เออ เอามาลองนี่ เอาเสื้อออกข้างนอกแล้วไม่เท่ก็เลยเอาใส่ข้างในดูนะ เออ เท่หล่อขึ้นมาเลย มาจ้ะแล้วเราก็ได้เสื้อใส่ไปทำงานแล้ววันนี้ก็เป็นเสื้อสีแดงที่ Uniqlo X กับโค้กนะครับผมนี่เป็นไงหล่อหน้า bright ขึ้นมาเลย หน้ามีสีมีสันสดใสขึ้นเลยนะ
เราก็ได้ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่ เธอ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปหาอะไรกินนะ ไม่ใช่ดิ ไปซื้อมัทฉะกิน
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปซื้อมัทฉะ green tea เกรดพิธีนะทุกคนคือเรา search จาก Chat จี พี ที เอานะ ก็คือทุกวันนี้ไม่รู้อะไรก็ถาม Chat จี พี ที เอาอย่างเดียวเลย ก็คือถ้าจะกินชาเขียวให้อร่อยต้องกินชาเขียวที่มันเป็นเกรดพิธีการเว้ย มันจะอร่อยสุดๆ ร้านที่นี่เขาก็จะแต่งแบบว่ามินิมอลมินิใจ
นี่ทุกคนได้มาแล้ว มาลองกัน เราเลือกเป็นมัทฉะลาเต้นะ อืม อร่อยนะ หวานกำลังดี อร่อย อร่อย รสชาติ เข้มข้นด้วย